สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการคิดคำนวณนะครับ แล้วก็เก็บ Data ข้อมูลนะครับในเรื่องการขายของบน eBay ว่าขายได้แต่ละออเดอร์เนี่ยเราเนี่ยจะเหลือกำไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีกำไรอยู่ประมาณเท่าไหร่หลังที่เราขายของไปแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับนั่นก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับการขายของบน eBay เนี่ยหลักๆเนี่ยเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ2ตัวหลักๆนะก็คือขายได้ปั๊บคุณจะเสียเงินทันทีนะครับอันนี้คือ ebay.com ebay.com เนี่ยลงขายฟรี250 รายการนะครับจากนั้นเนี่ยถ้าเกิน250 รายการจะคิดนะครับ 0.35 US ดอลลาร์ต่อรายการแต่ถ้าเกิดเราซื้อ store ต่อเดือนนะครับก็จะมี store หลายราคาเนาะจะลงสินค้าได้เพิ่มขึ้นนะครับก็จะ ทำให้เราเนี่ยสามารถลงสินค้าได้นะครับอย่างของผมเนี่ย store premium เป็นระดับที่2นะครับ เป็น store basic ขออภัยเป็นแบบ basic นะครับก็จะลงสินค้าได้ 1,000 รายการนะครับแล้วก็จะเป็นประมูลอีก250 รายการนะครับซึ่งจะเสียอยู่เดือนละประมาณ800อันนี้ก็จะเป็นต้นทุนของผมก้อนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับคราวนี้ใน800 บาทเนี่ยเราผมลงได้ 1,000 รายการใช่ไหมเป็นหน้าที่เราแล้วว่าเราต้องหาสินค้ามาลงนะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของค่าธรรมเนียมกันก่อนส่วนค่าธรรมเนียมของ eBay เนี่ยมันอยู่ที่ category ต่างๆเลยนะครับว่าแต่ละ category เนี่ยค่าธรรมเนียมจะไม่เท่ากันอย่างเช่นสินค้าทั่วไปของสะสมนะครับ eBay Motor ประมาณ 13.25% นะครับพวกนิตยสารหนังสือ 14.95 นะครับเหรียญและธนบัตร 13.25 นะครับเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านะครับ 15% นะครับเครื่องประดับเนี่ย 15% เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเลยกลมๆขายได้100 บาทคุณต้องจ่ายให้ eBay 15 บาทนะครับหรือถ้าเกิดว่าขายได้100 ดอลลาร์คุณต้องจ่ายให้ eBay 15 ดอลลาร์นะครับนี่ยังไม่รวมพวกค่า store นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นเรื่องของค่า Payoneer นะครับคราวนี้ในส่วนของ eBay เนี่ย นะครับหลังจากที่เราลงขายไปแล้วเนี่ยเราขายปุ๊บเฮ้ยเราลองมาคำนวณดูไหมว่า ขายได้จะเหลือกำไรเท่าไหร่ นะครับอันดับแรกนะคุณดูง่ายๆเลยเรื่องตัดเรื่องพวกนี้ไปก่อนว่าคุณจะตั้งราคายังไงอันนี้เป็นส่วนของการตั้งราคาแล้วแต่ว่าผมอยากให้มาดูเรื่องตรงนี้ครับ นะครับ นี่เวลาขายได้เนี่ยนะครับสินค้าที่ขายได้เนี่ยมันจะมาอยู่ที่ออเดอร์ใช่ไหมออเดอร์ นี่ออเดอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับทุกอย่างเนี่ยของ eBay มันดูง่ายเพราะอะไรคุณกดที่ order number คลิกขวาไป นะครับ ก็จะเป็นว่าส่งไปประเทศไหนอย่างของผมเนี่ยส่งไปอเมริกา นะครับขายพวงกุญแจกุชชี่นะครับอันนี้เป็นของมือสองของแท้นะครับก็ขายไปเนี่ยผมซื้อมา ประมูลมา2เส้นประมาณ 600ประมาณ690 บาท ก็ตีซะ700นะครับเส้นเรื่องประมาณ350 ผมก็ขายไป39 US ดอลลาร์ก็คือประมาณ40นะครับ40 US ดอลลาร์นะครับ4 32 1,200 4 32 1,200 1,320 บาทโดยประมาณนะครับ คราวนี้เขาก็จะบอกเลยว่าขายไปแล้วเนี่ย เห็นไหม39.99 อันนี้คือลูกค้าจ่าย buyer paid นะครับ ลูกค้าจ่ายนะครับ ด้านบนนะผมย้ายตัวเองมาก่อนนะครับ พอลูกค้าจ่ายเห็นไหม39.99 นะครับ shipping ผมตั้ง shipping ไว้ 14.99 นะครับสำหรับรายการนี้เพราะว่าค่าส่งเนี่ยผมเช็คแล้วส่งไปอเมริการายการเนี้ยส่งแบบลงทะเบียนนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 390 บาท แต่ว่าถ้าส่งแบบ e-package อ่ะจะอยู่ที่ 339 บาทนะครับ ผมก็ตั้งไว้ 14.99 ซึ่งคิดเป็นเงินไทยออกมาเนี่ยก็ประมาณเกือบ 500 บาทค่าส่ง ซึ่งลูกค้าโอเคเขาพอใจเขาจ่ายนะครับ ราคานี้ซึ่งจะทำให้ผมเนี่ยกำไรค่าส่งอีกประมาณ170เนี่ยบาทจาก 500 แล้วก็จะกำไรจากค่าส่งอีก 170 แต่อย่าไปตั้งเผื่อเยอะนะ ลูกค้าบางคนเขาไม่ได้โอเคกับค่าส่งนะผมก็มีนะแบบส่งของไปแล้วค่าส่งแพงขอยกเลิกอะไรเงี้ยนะครับให้ระวังก็นะครับ อันนี้ลูกค้าจ่ายจะมี sales tax sales tax ลูกค้าจ่ายไม่เกี่ยวกับเรา ซึ่งเขาจ่ายของเขานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะอันนี้เป็นของลูกค้า คราวนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับออเดอร์ทั้งหมดเนี่ยจากก้อนนี้ 60.62 นะครับหัก sales tax 5.64 ซึ่งไม่เกี่ยวกับเราเราไม่ได้อยู่แล้ว eBay ได้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเป็น selling cost selling cost ตัวนี้เบื้องต้นเนี่ยผมโดน 11%เห็นไหม Final Value Fee คือเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ข้อจริงอ่ะถ้าเกิดเป็นออเดอร์อื่นเนี่ยบางทีผมมีเป็นค่าโปรโมทก็จะมีขึ้นมาอีกอันนึงเป็น ad fee คือต้องโปรโมทให้ลูกค้าเห็นสินค้าตัวนี้ ลูกค้าจะเห็นนะครับลำดับต้นๆขายได้ปุ๊บก็จะเสีย แต่ถ้าขายไม่ได้ไม่เสียนะครับ เดี๋ยวไว้สอนกันเรื่องโปรโมทอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้พอ add transaction fee ปั๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือผมโดนไป 11% 11 นะครับ 11.01 นะเท่ากับว่าออเดอร์เนี้ยนะครับ ผมโดนอยู่ประมาณ 12-13% เห็นไหมเสร็จแล้ว ซึ่งตรงนี้นะครับเขาคิดจากอะไร เขาเอาทั้งหมดครับ นี่เขาทั้งหมดก้อนนี้ เห็นไหมก้อนนี้นะครับ มาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่รวม sales tax นะ ก็จะเป็นค่าสินค้ากับค่าส่ง แล้วคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องเสียนะครับ ก็จะโดนไป 11 US ดอลลาร์ นั่นเท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยผมนะครับได้ 43.97 นึกออกไหมนะครับ ดอลลาร์ เงินจะกลับมาเข้าผม 43.97 ดอลลาร์นะครับคราวนี้ต่อมานะครับ เมื่อเงินกลับมาเข้าผม 43.97 ดอลลาร์ใช่ป่ะปึ๊บเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมก็จะทำเป็นตาราง Excel นะครับซึ่งตาราง Excel ตรงนี้ผมให้ดูคร่าวๆกันละกันผมก็จะลงเป็นว่าผมขายเอาไปวันที่เท่าไหร่เพราะการขายบน eBay บางคนไม่ได้ขายเยอะใช่ไหมมีวันละ 2-3 ออเดอร์ 5 ออเดอร์เนี่ยมันเช็คง่ายเราก็แค่มาคีย์ไว้สินค้าขายอะไรไปเราจะดูเป็นข้อมูลด้วยถ้าเป็นเลข SKU ได้ก็ดีหรือเป็นประเภท SKU ได้ก็ดีนะครับทำ Excel ไว้ร้านอะไรก็คือบางคนมีหลายร้านอย่างของผมเนี่ยมี2ร้านนะครับขายไปประเทศอะไรเราซื้อมาเท่าไหร่ราคาที่ขายได้เท่าไหร่คิดเป็นเงินไทยนะครับคร่าวๆแล้วก็ค่าส่งเท่าไหร่ก็จะเห็นว่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับอย่างตรงเนี้ยสมมุติว่านะครับผมขายไปเท่าไหร่นะมาสักครู่ 43.97 นะครับผมก็จะทำตารางออกมานะครับแล้วก็บอกว่าโอเคพวงกุญแจกุชชี่ นะครับลองดูเนาะ พวงกุญแจกุชชี่จริงๆผมคีย์ไปแล้วแหละนะครับผมคีย์ให้ดูเฉยๆแล้วผมก็จะตั้งสูตรไว้นะครับ ก็ขายไปนะครับแล้วก็ลูกค้าเป็น USA ใช่ไหม นะครับ USA ก็ค่าส่ง ซื้อมาเส้นนี้ซื้อมาตีไป400 400แล้วกันแล้วก็ 43.97 คูณ 33 ก็เอาค่าเงินณ ช่วงเวลานั้นโดยเฉลี่ยคือช่วงนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยมันอยู่ประมาณ32กว่าๆจนถึง33นะครับปุ๊บ1ครั้ง ก็จะได้เป็นยอดนี้แล้วค่าส่งอ่ะชิ้นเนี้ย339 บาทนะครับ ปุ๊บนี่เท่ากับชิ้นนี้ผมกำไร700นั่นก็คือผมกำไรเกือบ2เท่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรตั้งราคาหรือหาสินค้าที่มันขายได้กำไรอย่างน้อยเนี่ยนะครับ2เท่าขึ้นไปพอมันหักมาแล้วมันจะเหลือเอาไปทำนู่นนี่นั่นต่อนะครับคราวนี้มันก็มีอีกอันนึงก็คือทุกสิ้นเดือนเนี่ยผมก็ต้องมาดูว่ายอดรวมนะครับยอดรวมในแต่ละเดือนเนี่ยขายได้เท่าไหร่ใช่ปะเราเห็นกำไรในเน็ตต่อเดือนอย่างสมมติเดือนที่มกราคมนะครับเดือน2ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผมมีนะครับขายของไปเนี่ยหลายรายการเหมือนกันตามนี้นะครับแล้วก็ผม นะครับตอนนี้กำไรอยู่ประมาณ 25,000 นะครับเดือนกุมภาขายได้น้อยอยู่ช่วงหนึ่งไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาปั้นกันใหม่ก็มันก็จะมีค่าอย่างอื่นอีกค่าอย่างอื่นก็คือค่าอะไรบ้างค่าโอนเงินไป Payoneer นะครับ transaction ละ1ดอลลาร์คุณก็ต้องมานับดูว่าคุณโอนไปกี่ transaction อย่างเดือนที่ผ่านมาผมโอนไปทั้งหมด5 transaction ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ นะครับ33คูณ5 transaction นะครับผมก็เสีย Payoneer ไป165 บาท นะครับคราวนี้ นะครับมันก็จะมีค่าอะไรอีก ค่า store ผมเสียค่า store เดือนละ800ก็เอามาหักลบก็เท่ากับว่าเดือนกุมภาผมจะกำไรอยู่ประมาณ 24,000นะครับจากต้นทุนกำไรตรงนี้แต่จริงๆเอาเข้าจริงๆนะคุณกำไรเพิ่มเติมได้อีกเพราะว่าเวลาถ้าเกิดส่งของผ่านบางขนส่งอย่างผมส่งไปรษณีย์ไทยอ่ะผมสมัครเป็นสมาชิกใช่ปะผมได้รับส่วนลด 3-5% นั่นก็เท่ากับว่าไอ้ค่าส่งตัวนี้เนี่ยจริงๆผมกำไรอยู่อีก 3% นะถ้าเอาค่าส่งมาลดอ่ะก็จะกำไรเพิ่มขึ้น 3% นึกออกไหมครับแล้วก็มาอยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินด้วยบางช่วงเนี่ยค่าเงินที่เราแลกออกมาจากเปโอเนียเนี่ยมันไป35 36 37โอ้โหกำไรบานเลยแต่ถ้าเกิดบางช่วงเนี่ยมันอยู่ตกมา32ก็กว่า33เนี่ยคุณก็จะอาจจะได้กำไรน้อยนิดนึง นะครับประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะอ่ะใครอยากได้พวกตารางคิดนะครับหรือว่าเก็บข้อมูลแบบนี้เราก็จะดูว่าแต่ละรอบบินจะเป็นอย่างไรข้อดีของการทำแบบนี้คือคุณจะเห็นเลยว่าคุณขายไปประเทศไหนเยอะสุดสินค้าอะไรคุณขายได้เยอะสุดนะครับแล้วก็ เรื่องของรายการตัวไหนที่มันกำไรขาดทุนเราก็จะขึ้นให้เห็นได้เลยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยู่ๆวันหนึ่งคุณโดนสรรพากรตรวจคุณสามารถเอาตารางเนี้ยที่คุณลง รายได้รายรับรายจ่ายอะไรของคุณไว้เนี่ยไปสำแดงได้ก็จะเห็นได้เลยว่าเขาจะบอกเลยว่าเดือนคุณกำไรต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยอย่างเดือนมกราคมผมกำไรประมาณเกือบ 40,000 นะครับเดือนกุมภาก็ลดมานิดนึงนะครับแล้วก็เดือน3เนี่ยตอนเนี้ยนะครับก็กำไรอยู่ ประมาณ20,000 เกือบ 20,000 บาทนะครับนี่แค่ประมาณวันที่ 10 11 เองก็เหลืออีก30 วันเพราะนั่นเท่ากับว่าเฮ้ยเดือนนี้ผมขายดีมากขึ้นกำไรเดือนนี้ผมก็จะเยอะนิดนึงประมาณ 6-7 หมื่นบาทนะครับโดยที่ผมไม่มี fixed cost อื่นสักเท่าไหร่ fixed cost อื่นเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเช่นค่ากันกระแทกนะครับค่ากล่องค่าแพ็คค่าแรงอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาคำนวณอีกทีนึงนี่เอากำไรเบื้องต้นก่อนก็แล้วกัน นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าขายของ eBay นะครับเก็บข้อมูลอะไรต่างๆยังไงนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ